อ่ะสวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะครับผมวันนี้ก็ ออกมาทำคลิปนะครับผม เพื่อที่จะให้เพื่อนๆ หันมาเล่นนะครับผมเรา อ่าต้นเราของนกฟาร์มด้วยนะครับผมเพราะว่านกนกฟาร์มนะ อ่ามีการผสมนกกรงหัวจุกเก่งๆไว้เยอะแยะนะครับผม ต้นเราของนกฟาร์มนี่ส่วนมากมาจากนกเข่งนะครับผม คือเหมือนอ่าเรามีนกเข่งใช่ไหม เราเอามาผสมกับนกเข่งของเพื่อนเราที่ไป ที่เขาเป็นนักแข่งด้วยกันนะเป็นลูกเพาะเลขไปเลขมานะครับผม อ่าฟาร์มนี่จะมีนกเก่งเยอะนะครับผมหลายฟาร์มก็ขอชื่นชมนะวันนี้ก็ ขอพูดถึงทางฟาร์มสักหน่อยนะครับผมนกกรงหัวจุกนะครับผมที่ได้มาจากฟาร์มนะผมก็ขอบอกเลยมีตัวเก่งๆเยอะนะ เขาผสมยังไงก็ไม่รู้นะออกมาติดเบิ้ลติดอะไรกันเยอะแยะนะครับผม เออ หลังจากที่ได้ยินข่าวมาแล้วชัวร์ๆว่านกกรงหัวจุกจะปลดล็อกแน่นอนนะครับผมก็ออกออกมาสนับสนุนทางฟาร์มนิดนึงนะครับผมให้เครดิตฟาร์มนะครับผมว่า เป็นต้นตอที่ผลิตนกเก่งๆออกมาเยอะแยะเลยนะครับผมแต่ค่อนข้างที่จะมีราคาแต่ก็น่าลงทุนนะครับผมเพราะว่าลูกลูกพ่อของฟาร์มตัวนี้นะครับผมมีไปไกลหลายตัวนะครับผม อ่าอย่างเช่นยกตัวอย่างแถวบ้านผมนะครับผมเขาขายนะ ลูกนกเขาเจ็ดแปดพันนะตัวหนึ่ง แล้วก็ขายได้ราคาดีมากนะครับผมแค่เขาเลี้ยงมา พอเริ่ม ถูกข่าวเลยนะเออนกก็มีราคาเลยนะครับผม เขาก็มีค่าต้นทุนค่าโลค่าอะไรเขานะค่าเลี้ยงดูค่าอาหารนะครับผมส่วนมากที่เขาคิดเป็นหลักก็คือค่าโลเขานะเออเขามีนกเก่งอยู่ตัวหนึ่งมาทำสายนะครับผม ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับเพื่อนๆก่อนที่จะมาเพาะพันธุ์นะครับผมออกมาเป็นนกกรงหัวจุกได้นะเขาต้องเตรียมหลายอย่างนะครับผมนกกรงหัวจุกนะถ้าเพื่อนๆให้อาหาร อ่าทำระบบน้ำไม่ดีนะครับผมมันจะมีมดมากัดลูกนกเราได้นะมากัดเอ่อตัวนกทำให้นกอยู่ไม่เป็นที่ได้นะครับผม เพราะฉะนั้นคนที่เขาผสมนกได้สำเร็จนะเพื่อนๆต้องเก่งนะครับผม อ่าบางคนเอาหนอนไปให้นะครับผมมันจะมีมดมากินหนอน มากินหนอนไม่ว่าเดี๋ยวจะกัดโดนลูกนกนู่นนี่นั่นนะ บางคนก็ทำระบบน้ำที่ว่านี่ครับผมข้างด้านล่างนะจะเป็นน้ำอ่าเดินท่อน้ำเดินน้ำที่เป็นทางนะไม่สามารถให้มดขึ้นมาบนกระบอก อ่าไม้ไผ่หรือว่ากระบอกเป๊ป พี วี ซี หรือว่าอะไรที่เขาทำไว้ใส่รังนกอะไรประมาณนั้น คือเขาเดินน้ำไปหมดเลยนะไม่สามารถนกไม่สามารถเดิน พ้นน้ำมาได้นะ เออมันจะช่วยให้ลูกนกไม่โดนมดกัดไม่ไม่โดนนู่นไม่โดนนี่ผมไปเห็นระบบมาผมก็ว่าเออโอเคนะ วันนี้ก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังแล้วก็ชมระบบฟาร์มไปด้วยนะครับผมว่าเป็น เก่งนะครับผมนกกรงหัวจุกจะสูญพันธุ์ได้อย่างไรนะครับผมที่เพราะว่ามีฟาร์มดีๆแบบนี้หลากหลายฟาร์มหลากหลายที่ผมบอกเลยนะครับผม คนไทยนะครับผมถ้าตั้งใจทำอะไร เอาทำไม่ไม่แพ้ชาติอื่นนะครับผม เออ ไม่แพ้ชาติอื่นจริงๆเพื่อนๆลองคิดดูหัวคิดไอเดียแต่ละอย่างที่สร้างสรรค์นะครับ นกกรงหัวจุกนะถ้าใครเคยผสมพันธุ์จะรู้เลยนะครับผมว่า มันไม่ง่ายนะครับผมในการผสมเจ้านกกรงตัวนี้นะครับผมให้ออกมานะ มันผสมออกมามันมีแค่สามตัวเกิดได้นกกรงหัวจุกแค่สามตัว แล้วต้องมาลุ้นอีกนะครับผมว่าตัวไหนผู้ตัวไหนเมีย โอกาสรอดยากมาก เพราะฉะนั้นนะเพื่อนๆอย่าบ่นนะห้ามบ่นนะครับผมว่านกฟาร์มขายนกเพลงต้นทุนต้นอะไรเขามีเยอะแยะนะครับผมต้นทุนเขาก็สูงนะถ้าเพื่อนๆไปเลี้ยงนะเพื่อนๆจะรู้เลยว่า โอกาสที่จะรอดมันก็ไม่ได้น้อยนะครับผมเอ้ยไม่ได้มากนะ ยิ่งโอกาสยากนะครับผมยิ่งมีต้นทุนสูงนะครับผมเหมือนบางเคสผมยกตัวอย่างให้นะ นกแฟนซีนะครับผมอ่าเหมือนเขาไปขายอะไรแบบนี้นะมีคนกดราคาจน ถูกมากๆนะครับผมกว่าเขาจะเลี้ยงรอดมาเลยนะ ก็เกิดมาสองครอกหกตัวนะครับผมรอดหกตัวนั้นรอดไม่ไม่ได้สองสามตัวหรอกครับผมมีตายนู้บ้างตกมาตายบ้างนู้บ้างนี้บ้าง เพราะฉะนั้นนะครับผมเราต้องคำนึงถึงฟาร์มเขาด้วยนะครับผมเขามีราคาต้นทุนมีนู่นมีนี่มีนั่น เราช่วยได้ช่วยไปนะครับผมถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของไทยไปด้วยนะ เออที่จะมาพูดวันนี้นะนกที่ออกมาลูกติดเบิ้ลเยอะออกมาจากฟาร์มก็ก็เยอะนะครับผม อ่า เพราะว่าจะปลดล็อกแล้วเราก็ต้องให้เครดิตทางฟาร์มด้วยนะครับผมเพราะว่าเพื่อนๆคิดดูนะก่อนหน้านี้ที่ผิดกฎหมายนะฟาร์มเขาไปขออนุญาตนู่นนี่นั่น ค่าใช้จ่ายไม่ไม่ถูกนะครับผมต้องเอาที่ดินไปวางนู่นวางนี่วางนั่นนะครับผม เออเพื่อที่จะได้เปิดเป็นฟาร์มมานะมาเพาะนกกรงหัวจุก ไว้ขายนะเออได้เป็นมาใส่ห่วงมาทำถูกต้องตามกฎหมาย ก็ไม่ง่ายนะในในนกกรงหัวจุกก็ปลดล็อกแล้วผมก็เลยทำคลิปให้ทางฟาร์มสักหน่อย ไปสนับสนุนได้นะครับผมแต่ละที่ก็ มีนกเก่งๆนะนกดำที่เก่งๆเยอะนะครับผมแล้วก็จุดเด่นผมก็บอกไปแล้วนะเออ เขาคัดมาได้เลยนะลูกติดเบิ้ลบ้างอะไรชัดเจนบ้างนะ เอกลักษณ์แต่ละที่นะครับผม อืม หรือว่าใครอยากจะทำฟาร์มก็สนับสนุนนะครับผมเพราะว่าเขาจะปลดล็อกนกกรงหัวจุกไอ้เลี้ยวใช่ไหมเพื่อนๆทำฟาร์มเท่ากับเพื่อนๆทำแหล่งที่เพาะของนกกรงหัวจุกนะครับผมเป็นแหล่งที่มาของนกเก่งอันนี้ก็สนับสนุนและก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผม เออ แล้วใครที่อยากจะหานกหาอะไรแบบนี้ก็สามารถไปสนับสนุนของอ่านกฟาร์มได้ ฟาร์มใกล้บ้านท่านนะเออคนไทยนี่แหละเก่งที่สุด นกกรงหัวจุกจะได้ไม่สูญพันธุ์อย่างที่เขาบอกมานะครับผม แต่สำหรับผมนะผมว่ามันไม่สูญพันธุ์นะคนไทยเลี้ยงกันขนาดนี้ เลี้ยงไม่ว่านะยังมีเพาะพันธุ์ทำกรงธรรมชาติ นู่นนี่นั่นหลากหลายอย่างนะและบางคนนะทำกรงใหญ่ๆนะนกกรงอยู่หัวจุกอยู่ เยอะแยะเลยเออ ก็ทำให้รู้ว่านกกรงหัวจุกจะไม่สูญพันธุ์อันนี้ก็ดีดีใจนะครับผม แล้วก็ มาต่อนะสายเฟนซีก็ ต้องได้ปลดล็อกอะไรนะก็ปลดล็อกนกกรงแล้วคือปลดล็อกหมดนะจริงๆควรปลดล็อกนานแล้วนะครับผมสายเฟนซีนะ ผมคิดว่ามาจากธรรมชาติยากนะโอวัลตินโตท็อปนี่เพื่อนๆเคยเห็นไหมตามธรรมชาติ มันไม่มีนะครับผมเออมันเกิดมาจากฝีมือมนุษย์นี่ผสมพันธุ์ไปผสมพันธุ์มานะ อืม อ่าในคลิปนี้นะครับผมใครที่ว่ามี ลูกพ่อของฟาร์มเก่งๆนะลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับผมว่าพี่ผมมีนะนี่ได้มาจากฟาร์ม อ่านกเก่งอะไรประมาณนี้ก็พูดคุยกันดูนะเออคอมเมนต์กันเข้ามาได้เปิดให้โม้ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับผมสามารถ บอกได้นะเอออยากรู้เหมือนกันว่าใครมีลูกพ่อของฟาร์มเก่งๆดูดุด้นด้นนะครับผมความสามารถพิเศษก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะเออหรือว่าใครมี นกเก่งอ่ะเอาเป็นนกเก่งที่มาจากฟาร์มแล้วกันนะครับผมคลิปนี้ก็บอกกันเข้ามาหน่อยนะอยากรู้เหมือนกันนะครับผมสนับสนุนหน่อยนะเออเพราะว่าปลดล็อกแล้วนะ ฟาร์มเขาจะได้มีกำลังใจในการเพาะนกกรงหัวจุกนะครับผม อ่าสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้วย ด้านล่างนี้นะครับผมกดติดตาม ขอบคุณครับ